มาถึงช่วงของข่าวดี ข่าวดีจากบทพระวรสารตามคำบอกเล่าของท่านนักบุญจอห์น บทที่ยี่สิบ ข้อที่สิบเก้า ถึงข้อที่สามสิบเอ็ดความว่า ค่ำวันนั้น ซึ่งเป็นวันต้นสัปดาห์ ประตูห้องที่บรรดาศิษย์กำลังชุมนุมกัน ปิดอยู่ เพราะกลัวชาวยิว พระเยซูเจ้าเสด็จเข้ามาประทับยืนอยู่ตรงกลางตรัสกับเขาทั้งหลายว่า สันติสุขจงสถิตอยู่กับท่านทั้งหลายเถิด ตรัสดังนี้แล้ว พระองค์ทรงให้บรรดาศิษย์ดูพระหัตถ์และด้านข้างพระวรกาย เมื่อเขาเหล่านั้นเห็นองค์พระผู้เป็นเจ้า ก็มีความยินดี พระองค์ตรัสกับเขาอีกว่า สันติสุขจงสถิตอยู่กับท่านทั้งหลายเถิด พระบิดาทรงส่งเรามาฉันใด เราก็ส่งท่านทั้งหลายไปฉันนั้น ตรัสดังนี้แล้วพระองค์ทรงเป่าลมเหนือเขาทั้งหลายตรัสว่าจงรับพระจิตเจ้าเถิด ท่านทั้งหลายอภัยบาปของผู้ใดบาปของผู้นั้นก็ได้รับการอภัย ท่านทั้งหลายไม่อภัยบาปของผู้ใด บาปของผู้นั้นก็ไม่ได้รับการอภัยด้วย โทมัส ซึ่งเรียกกันว่าฝาแฝด เป็นคนหนึ่งในบรรดาอัครสาวกสิบสองคน ไม่ได้อยู่ กับอัครสาวกคนอื่นๆเมื่อพระเยซูเจ้าเสด็จมาศิษย์คนอื่นบอกเขาว่า พวกเราเห็นองค์พระผู้เป็นเจ้าแล้วเขาตอบว่า ถ้าข้าพเจ้าไม่ได้เห็นรอยตะปูที่พระหัตถ์และไม่ได้เอานิ้วแยงเข้าไปที่รอยตะปูและไม่ได้เอามือคลำที่ด้านข้างพระวรกายของพระองค์ข้าพเจ้าจะไม่เชื่อเป็นอันขาด แปดวันต่อมา บรรดาศิษย์อยู่ด้วยกันในบ้านนั้นอีก โทมัสก็อยู่กับเขาด้วย ทั้งๆที่ประตูปิดอยู่ พระเยซูเจ้าเสด็จเข้ามาประทับยืนอยู่ตรงกลาง ตรัสกับเขาทั้งหลายว่าสันติสุขจงสถิตอยู่กับท่านทั้งหลายเถิด แล้วตรัสกับโทมัสว่า จงเอานิ้วมาที่นี่ และดูมือของเราเถิด จงเอามือมาที่นี่คลำที่สีข้างของเรา อย่าสงสัยอีกต่อไป แต่จงเชื่อเถิด โทมัสทูลพระองค์ว่า องค์พระผู้เป็นเจ้าของข้าพเจ้า และพระเจ้าของข้าพเจ้า พระเยซูเจ้าตรัสกับเขาว่า ท่านเชื่อเพราะได้เห็นเรา ผู้ที่เชื่อแม้ไม่ได้เห็นก็เป็นสุข พระเยซูเจ้าทรงกระทำเครื่องหมายอัศจรรย์อีกหลายประการให้บรรดาศิษย์เห็น แต่ไม่ได้บันทึกไว้ในหนังสือเล่มนี้ เรื่องราวเหล่านี้ถูกบันทึกไว้เพื่อท่านทั้งหลายจะได้เชื่อว่า พระเยซูเจ้าเป็นพระคริสต์เจ้า พระบุตรของพระเจ้า และเมื่อมีความเชื่อนี้แล้ว ท่านทั้งหลายก็จะมีชีวิตเดชะพระนามของพระองค์ คุณผู้ฟังครับบทพระวรสารวันนี้ฉายภาพให้เราได้เห็นพระเยซูเจ้าประทับยืนอยู่ตรงกลางตรัสกับบรรดาอัครสาวกว่า สันติสุขจงสถิตอยู่กับท่านทั้งหลายเถิด นอกจากนี้พระองค์ทรงเป่าลมเหนือเขาทั้งหลายแล้วตรัสว่าจงรับพระจิตเจ้าเถิด ท่านทั้งหลายอภัยบาปของผู้ใดบาปของผู้นั้นก็ได้รับการอภัย ท่านทั้งหลายไม่อภัยบาปของผู้ใดบาปของผู้นั้นก็ไม่ได้รับการอภัยด้วย วันนี้พระองค์ทรงเป่าลมเหนือเขาทั้งหลาย มนุษย์ถูกสร้างขึ้นแต่ยังไม่มีชีวิต จนกระทั่งพระเจ้าทรงเป่าลมหรือระบายลมปราณให้มีชีวิตเข้าไปในตัวเขา ลมหายใจแรก ลมปราณแรกของพระองค์ทำให้มนุษย์แตกต่างจากสรรพสิ่งอื่นๆที่ทรงสร้าง บัดนี้ลมปราณของพระเยซูเจ้าพระเจ้าประทานชีวิตนิรันดร์ฝ่ายวิญญาณให้แก่บรรดาอัครสาวก ลมปราณนี้ลมหายใจนี้ทำให้พวกเขา มีอำนาจที่จะทำตามน้ำพระทัยของพระเจ้า บนโลกนี้ และวันนี้คุณผู้ฟังครับบทพระวรสารฉายภาพพระเยซูเจ้ากำลังตรัสบอกกับบรรดาอัครสาวกเรื่องกิจการของพวกเขา นั่นก็คือการไปเทศสอนข่าวดีการบอกเรื่องข่าวดี ของพระเยซูเจ้าเพื่อให้มนุษย์ได้รับการอภัย พ้นโทษบาป วันนี้พวกอัครสาวกเองไม่มีอำนาจที่จะให้อภัยบาปได้ เพราะไม่มีมนุษย์คนใดทำได้ แต่วันนี้พระเยซูเจ้าพระองค์ประทานพระพรพิเศษให้พวกเขา บอกผู้เชื่อใหม่ว่า บอกคริสตชนผู้เชื่อใหม่ว่าความผิดบาป ได้รับการอภัยแล้ว เพราะพวกเขายอมรับข่าวดีของพระเยซูเจ้า เพราะฉะนั้นคริสตชนผู้เชื่อทุกคน มีสิทธิพิเศษอย่างเดียวกันนั้น ในทางตรงข้ามกันครับ คนที่ไม่ยอมเชื่อพระเยซูเจ้า โดยเฉพาะต่อหน้าคนอื่นก็จะไม่ได้รับการอภัยบาป และคริสตชนผู้เชื่อ สามารถประกาศเรื่องราวข่าวดีนี้แก่พวกเขา คุณผู้ฟังครับคนเราไม่สามารถจะรับข่าวสาร โดยเฉพาะเรื่องการอภัยโทษบาปได้ ตราบใด ตราบใดที่เขายังไม่ได้รับพระองค์ผู้ทรงให้อภัย นั่นคือพระเยซูเจ้า นั่นคือพระเยซูเจ้า คุณผู้ฟังครับเราเคยคิดหรือไม่ว่าเราอยากเห็นพระเยซูเจ้าอยากสัมผัสพระองค์ อยากได้ยินพระสุรเสียงของพระองค์จริงๆมีบางครั้งหรือไม่มีบางครั้งหรือไม่ที่เราอยากจะนั่งลงกับพระองค์และรับฟังคำแนะนำจากพระองค์ วันนี้โทมัส โทมัสอยากจะให้พระเยซูเจ้าปรากฏกายให้เขาเห็น แต่แผนการของพระเจ้า ล้ำลึกกว่านั้นครับ พระองค์ไม่ได้อยู่ในรูปร่างของมนุษย์เท่านั้น หากแต่พระองค์ทรงต้องการที่จะอยู่กับเราทุกคนตลอดเวลา แม้กระทั่ง ปัจจุบันแม้กระทั่งเวลานี้ พระองค์ก็ประทับอยู่กับเราในรูปของพระจิตเจ้า เพราะฉะนั้นเราสามารถพูดคุยกับพระองค์และสามารถพบคำตรัสของพระองค์พบพระวาจาของพระองค์ในหน้าบทพระวรสารในหน้าพระคัมภีร์ในหนังสือพระคัมภีร์ แล้วเรา จะได้พบพระองค์จริงๆดังที่โทมัสได้พบแล้ว วันนี้โทมัสไม่ได้อยู่กับบรรดาอัครสาวกเขาไม่ยอมเชื่อ เขาบอกว่าถ้าไม่ได้เห็นรอยตะปูที่พระหัตถ์ ถ้าไม่ได้เอานิ้วแยงเข้าไปที่รอยตะปูไม่ได้เอามือคลำที่ด้านข้างพระวรกายของพระองค์ เขาจะไม่มีวันเชื่อเป็นอันขาด วันนี้พระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์ไม่ถือสาโทมัสที่สงสัย ทั้งทั้งที่สงสัยโทมัสก็ยังจงรักภักดี ต่อพระเยซูเจ้าและต่อพวกพ้องของตนเอง คุณผู้ฟังครับบางครั้งต้องสงสัยก่อนที่จะเชื่อ บางครั้งต้องสงสัยก่อนที่จะเชื่ออะไรบางอย่าง เพราะฉะนั้นถ้าความสงสัยนำไปสู่คำถามและคำถามทำให้ได้คำตอบ และเมื่อได้คำตอบก็ยอมรับ ความสงสัยนั้นก็เป็นสิ่งที่ดี แต่ถ้าความสงสัยกลายเป็นความดื้อดึงและ ความดื้อดึงกลายเป็นวิถีชีวิต ความสงสัยนั้นก็เป็นอันตราย ต่อความเชื่อ เพราะฉะนั้นเมื่อเราสงสัยอย่าหยุดแค่สงสัย หากแต่จงให้ความสงสัยทำให้ความเชื่อของเราลึกซึ้งขึ้นขณะที่เราแสวงหาคำตอบต่อไป วันนี้พระกายที่คืนพระชนชีพของพระเยซูเจ้าเป็นร่างกายพิเศษไม่เหมือนใครไม่เหมือนร่างกายที่เป็นเนื้อและเลือดเหมือนลาซารัสเมื่อ เป็นขึ้นมาจากตาย พระกายของพระเยซูเจ้าวันนี้ไม่ได้อยู่ภายใต้กฎธรรมชาติเหมือนก่อนที่พระองค์จะสิ้นพระชน นั่นก็หมายความว่าพระองค์สามารถปรากฏพระองค์ในห้องที่ปิดไว้ได้แน่นหนาแต่พระองค์ไม่ใช่ผีหรือภาพลวงตา วันนี้บรรดาอัครสาวกสัมผัสพระองค์ได้ และพระองค์เสวยพระกยาหารได้ เพราะฉะนั้นการคืนพระชนชีพของพระเยซูเจ้าเป็นจริงตามตัวอักษรและเป็นการที่พระกายคืนพระชน พระองค์ไม่ได้เป็นวิญญาณหรือไม่มีร่างกาย คุณผู้ฟังครับบางคนก็คิดว่าจะเชื่อพระเยซูเจ้าถ้าพวกเขาได้เห็นหมายสำคัญหรือการอัศจรรย์ที่เจาะจงด้วยตาของตนเอง แต่วันนี้พระเยซูเจ้าตรัสกับเราว่า เราจะได้รับพระพรถ้าเราเชื่อโดยไม่ได้เห็นด้วยตา ทั้งนี้เรามีหลักฐาน ที่จำเป็นแล้ว จากพระวาจาจากพระคัมภีร์และจากพระสงฆ์นักบวชทั้งหลาย ท่านเชื่อ เพราะได้เห็นเรา ผู้ที่เชื่อแม้ไม่ได้เห็นก็เป็นสุข ขอบพระคุณคุณผู้ฟังครับวันนี้ตามรอยพระคัมภีร์จากลาคุณผู้ฟังแล้วขอความสุขจงเป็นของทุกท่านขอพระอวยพรและสถิตกับท่านทุกวันทุกเวลาทุกวินาทีและทุกลมหายใจ ประสงค์ เนืองทองลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่ รักในองค์พระคริสต์เจ้าขอบพระคุณและสวัสดีครับ